โอเคครับสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับผมใน YouTube นะครับฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีในช่องทางของ Twitch นะครับผมที่จะสตรีมแทบทุกวันเลยช่อง M R U E M นะครับผมสามารถเข้ามาพูดคุยสอบถามนู่นนี่นั่นเล่นๆกันได้นะครับใน Twitch ยังไงเดี๋ยวฝากลิงก์ไว้ใต้ description ด้วยนะครับ และสุดท้ายยังไงฝากติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปหรือไลฟ์นะครับขอบคุณครับ โอเคครับ สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาอยู่กับคลิปสอนเล่น agent หนึ่งตัวให้สุดทางไปเลยนะครับ จากที่ผมเปิดโหวตมา โอเคเหมือนเดิมคลิปนี้ไปเร็วๆ อ่าหมายถึงว่าการพูดอะไรพวกนี้จะไปแบบเร็วๆนะครับ และก็อย่าลืมร้าน Mhee Term Wai บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก เติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์เติมที่นี่ถูกกว่าเติมเอง สิบเปอร์เซ็นต์หลากหลายเกมสามารถดูได้ในรูปภาพ หรือจะเข้าไปเช็คกับทางเพจก็ได้ และหากเป็นณตอนนี้ขอแนะนำเซตล่าสุดเซตแชมเปี้ยน ไม่ว่าคุณจะเติมเป็นแบบชุดหรือแบบแยกก็มีให้เติมเช่นเดียวกัน หากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ description เลยครับผม จะไม่ได้อธิบายเกี่ยวกับสกิลให้เข้าใจมากขนาดนั้นนะครับผมหรือจำลองเกี่ยวกับสกิลให้ดูอ่าเอาแค่แบบคร่าวๆพอนะครับผมโอเคเริ่มต้นวันนี้จะเป็น Chamber นะครับในการสอนเล่นนะครับผม Chamber เป็นตำแหน่ง Sentinel นะครับเดี๋ยวเรามารู้จักกับสกิลของ Chamber ก่อนครับผม Trademark หรือ Trap นะครับจะมีอยู่แค่ หนึ่ง อันเท่านั้นราคา สองร้อย เครดิตนะครับผมสกิลที่ สอง คือ Headhunter เป็นปืนที่ดีมากๆเลยนะครับยิงส่วนขาลงไป damage จะอยู่ที่ สี่สิบหก นะครับยิงตัว damage จะอยู่ที่ ห้าสิบห้า ส่วนยิงหัว damage จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะครับผมมีทั้งหมด แปด นัดนะครับที่สามารถซื้อได้ราคาต่อนัดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เครดิตนะครับส่วนสกิลที่ สาม ชื่อว่า
Rendezvous, rendezvous.
เอาไว้ teleport หรือ warp นั่นเองนะครับผมหากเก็บคืน cooldown จะอยู่ที่อ่าสามสิบ วินะครับแต่ถ้าหากโดนยิงทิ้ง cooldown จะอยู่ที่ สี่สิบห้า วิครับผมสกิลนี้จะฟรีเครดิตนะครับโอเคส่วนสกิลสุดท้ายสกิลสี่นะครับ Tour de Force ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับผมคือ ultimate นะครับยิงขาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ยิงตัว damage จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ยิงหัว damage สองร้อยห้าสิบห้า นะครับผมจะใช้จำนวนในการเก็บ แปด ลูกนะครับ ulti อ่าฮะโอเค Chamber มันเป็นตัวที่ค่อนข้างพิ้วนะครับมันสามารถ warp ได้เพราะงั้นมันสามารถเอาไปเดิน flank หรือ lurk ได้สบายๆเลยโอเคในส่วนข้อมูลนี้จะจบไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับต่อไปคือผมจะบอกวิธีการเดินเกมของ Chamber วิธีการเดินเกมของ Chamber ในฝั่งบุกนะครับอ่าเริ่มต้นอาจจะเล่นช้าๆแถว mid หรือเล่นคนเดียวเล่นคนละที่กับเพื่อนเช่นวาง warp ไว้ในที่ที่ปลอดภัยนะครับผมแล้วไปดักรอกลางตอนที่ทีมเข้า site ไม่ได้อาจจะมีคนหลงมาแล้วก็ตัดได้นะครับก็จะทำให้ได้เปรียบและ warp กลับไปเล่นกับเพื่อนนะครับอาจจะทำให้ทีมเขาอีกหนึ่งคนเล่นช้าเพราะอาจจะกลัวคุณหรือว่ารอคุณอยู่ใช่ในส่วนฝั่งรับนะครับผมก็อาจจะเล่นไหลไปดักหรือเริ่มมาก็รอวัดเลยแล้วก็สามารถ warp กลับได้เมื่อยิงพลาดหรือยิงได้นะครับผมสามารถเอาไปเล่น first blood ได้ดีนะครับและยังสามารถที่จะเล่นปืนลูกซองในมุมสั้นๆกินเกลียนอาจจะเล่นในราว eco แบบว่าในเราที่จนนะครับ เมื่อยิงเสร็จก็ warp กลับได้ แต่แนะนำเป็นมุมปิดๆนะครับผมอ่าฮะโอเค Chamber เป็นตัวที่จับ Op แล้วดีมากๆ มาก ๆ เลยครับผม เพราะว่ามัน warp เร็วมากๆ แต่ว่าแต่ว่าอ่ามัน warp เร็วก็จริงนะครับ แต่ว่าหลังจาก warp เสร็จเนี่ย มันก็ต้องรอแอนิเมชันก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นวาง skill ไว้ในที่ที่ปลอดภัยจะดีที่สุดครับผม เพราะมันดีสำหรับสาย defensive นะครับผม เพราะว่ามันไม่เหมือนกับอ่าตัวอื่น เช่น Jett หรือ Reyna ที่แบบสามารถ Q เสร็จแล้วก็ smoke เล่นแอบอ่าอาจจะเล่นแบบว่าแอบเล่นจังหวะหนึ่งแล้วก็เล่นต่อได้ หรือเช่น Reyna ที่สามารถ Q เสร็จแล้วก็ heal หรือ dismiss ไปหามุมอื่นแบบว่ากลับไปก่อนแล้วค่อย peek ออกมาใหม่ หรือแอบก่อนหนึ่งจังหวะแล้วก็เล่นอีกครั้งได้นะครับผมอ่าฮะ Chamber จะมีหลายๆ setup ที่สามารถเล่นได้ดีในแต่ละ map ต่างกันไปนะครับแต่ละ map ก็จะไม่เหมือนกัน หมายถึงว่าแต่ละ map จะไม่เหมือนกันคือบาง map อาจจะดีบาง map อาจจะไม่ดีเพราะว่าอาจจะใหญ่เกินไปแล้วว่าแบบไม่ค่อยดี แต่ส่วนมากก็จะดีครับผมส่วนมากเลย ใช้คำว่าส่วนมากเลยนะ เพราะมันมี Headhunter ถ้าอยู่คนที่แม่นค่อนข้างที่จะโคตรดีและดีโคตรๆครับเดี๋ยวต่อจากนี้นะครับผมจะเป็นคลิปสอนและทำให้ดูอ่าอาจจะได้คลิปนิดหน่อยนะครับในบางจังหวะเกี่ยวกับ setup ที่จะทำให้ดูและแนะนำโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปได้เลยครับผมเริ่ม setup ที่หนึ่งนะครับผมเราจะวางไว้ตรงนี้ให้ขีดตรงนี้ หลังจากวางเสร็จปั๊บเดินมา แล้วก็มาวาง trap ไว้ข้างบน drop นะครับลงมาเกมเริ่มนะครับผมปุ๊บก็รอวางตรงนี้เลย หลังจากวางก็ peek นะครับยิงกลับตามนี้ครับผม setup ที่ หนึ่ง ใน site A ส่วน setup ที่ สอง นะครับของ Chamber ใน site B ก็จะเป็นวาง ที พี ไว้บน gen นะครับผมแล้วก็วาง trap ไว้ตรงนี้เลย แล้วก็วาง ที พี เมื่อเริ่ม รอเดินเลยนะครับ รอสักที่ไม่ว่าจะหัวตรงนี้หรือตรงนี้สักตำแหน่งนะครับใช้ความเร็วในการเล่นเมื่อเขามาให้ยิง แล้วมันจะ warp กลับมา แล้วก็มารอเล่นตัวที่จะดันมาจากทาง arcade นะครับผม เมื่อตัว arcade มาเขาจะมองไม่เห็น trap เราที่เราวางไว้ และเราสามารถเล่นตรงนี้ได้แบบชิวๆครับ เพราะว่าตรงนี้เรามี trap เมื่อเรา warp กลับมาให้เราเก็บ warp กลับคืนนะครับ ในจังหวะที่เรารอไม่ว่าฝั่งนู้นจะดันมาหรือฝั่งนี้จะดันมา ถ้าเขาเล่นช้าเราสามารถวาง ที พี อีกอันหนึ่งลงมาตรงนี้ได้ แล้วเราก็เล่นตรงนี้โฮรอไว้ หลังจากเรายิงเราสามารถ ที พี มันจะลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับผม และอีกหนึ่ง setup นะครับของ Chamber ในการเล่นก็จะมีวางวางไว้ตรงนี้นะครับ และวางไว้ข้างบน แล้วแต่สถานการณ์ในการใช้นะครับ แนะนำว่าเป็นตรงนี้ เมื่อวางเสร็จให้กลับมาครับ แล้วรอเกมเริ่มนะครับผม เมื่อเกมเริ่มเตรียมวาง trap นะครับ ตรงนี้เลย และมาเล่นอาจจะเป็นมุมนี้หลังจะไม่สามารถหลุดได้นะครับ ก็จะมีแค่ยิงกับเขา smoke เราก็จะได้ยินแน่นอนนะครับ นี้อาจจะเป็น op นะครับ เพราะว่าบางครั้งเราอาจจะ peek ออกไปหลายๆรอบแล้วเราอาจจะตาย เพราะว่าเขาอาจจะแม่น ทีนี้เราก็เปลี่ยนมาเล่นข้างใน ตรงนี้เป็นจัดตรงนี้นะครับ ยิงเสร็จปุ๊บ warp ขึ้น ตรงนี้จะยังปลอดภัยอยู่นะ แต่เหมือนเดิม อย่าเล่นแบบนี้ทุกตานะครับ เมื่อ warp มาตรงนี้ ถ้าหลังตัวนี้ยังไม่หลุด ถ้ามันยังไม่ติดหรือยังไม่มีใครยิงสามารถ warp ขึ้นมาได้นะครับ ตัวที่ dash เข้ามาหรือเข้ามาเร็วจะมายิงเราไม่ทัน ถ้าระวังตัวนี้เราน่าจะตายก่อน แต่ถ้าเราอยู่ตรงนี้เรายังมีโอกาสสู้ครับ เรายังได้พื้นที่ใน site อยู่ เพราะฉะนั้นทีมสามารถมาช่วยเหลือเราได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปกันแบบเร็วๆนะครับผม เริ่มต้นมาด่าน Bind นะครับผมอ่าของฝั่ง รับนะครับก็วางไว้ตรงนี้เลยที่ผมจะเล่นบ่อยซีนี่แล้วแต่รอบนะครับจะวางตรงนี้หนึ่งแต่ส่วนตัวผมผมจะยังไม่วางนะครับวางนี่ไปก่อนพอเริ่มปุ๊บเริ่มปุ๊บดันเลยไม่เจออีกแต่ถ้าเจอก็ยิงครับแล้วก็ ที พี กลับถ้าไม่เจอให้เล่นช้าแล้วก็วางไว้ตรงนี้นี้ก็ได้นะครับผมแล้วก็ดึง warp กลับแล้วก็ดันให้เพื่อนคนหนึ่งโฮดันมาดันมาดันมานะครับผมอันนี้จะสามารถวางได้อีกรอบหนึ่งเขาอาจจะมาวางเล่นตรงนี้รอให้ทีม stack บางครั้งก็สามบางครั้งก็สี่แล้วรอเขา rotate นะครับเมื่อเขา rotate มาตัดหนึ่งแล้ว warp กลับหรือไม่ก็มันรอเล่นจังหวะอะไรก็ไม่รู้ว่าสามารถวาง warp ได้ที่ตรงนี้อีกเหมือนกันนะครับของผมมันไม่ขึ้นระยะงงเหมือนกันมันขึ้นใน minimap นะครับเป็นอะไรไม่รู้เป็นอย่างนี้แล้วผมก็ไม่แน่ใจนะโอเควางไว้ตรงนี้ก็ได้ได้หมดเหมือนกันครับแล้วก็ warp กลับมาหรือที่เขาเล่นกันทั่วเลยก็จะมีตรงนี้นะครับผมวางชิดเลยที่ผมทำบางตาก็วาง trap ตรงนี้เพื่อล่อจุดความสนใจหรือบางครั้งก็วางตรงนี้ครับผมนี่อาจจะวางตรงนี้ก็ได้ก็จะสามารถ peek ได้นะครับไม่มา warp กลับไปเลยที่วาง trap ตรงนี้เพราะเขาเวลามาเขาจะได้ยิงหรือแจ้งเตือนเราจะได้มีโอกาสเล่นหรือบางที่วางตรงนี้ปุ๊บเขาจะได้เข้าได้ช้านะครับผมอ่าฮะหรือไม่ก็อาจจะวางไว้ตรงนู้นแล้วเรามาเล่นที่นี่ก่อนพอไม่เจอก็ warp มาเลยครับแต่ต้องในจังหวะนั้นต้องถามเพื่อนด้วยนะครับผมเฮ้ยผมลืมบอกอีกหนึ่งอย่างเช่นการที่เราจะ warp ไปเนี่ยถ้า Chamber หันหน้าไปทางไหนเมื่อ warp ไปถึงจะหันอยู่ทางนั้นครับเช่นเราหันไปทางนี้อ่ะหันอย่างนี้เลยพอ warp มาปุ๊บหน้าก็จะอยู่อย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นในการที่เราจะ warp มาไม่เจอคนให้เราหันมาอย่างนี้อ่าฮะนี่ครับใช่หรือเช่นเขาเข้า site ไปแล้วแล้วเราอยากจะเล่นเอาเพย์ครับผมว่าค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะในจังหวะนั้นทีมเราจะต้องอยู่เยอะอ่าฮะหันหน้าไปเลยปุ๊บพร้อมอย่าใช้บ่อยนะครับหนึ่งเกมอาจใช้แค่หนึ่งตาก็พอ <laughs> โอเคเดี๋ยวหาว่าโยนนะครับผมกับอีกอย่างหนึ่งคือวาง warp ไว้ตรงนี้อือฮึหรือจะเป็นตรงนี้ก็ได้ได้หมดเลยแล้วก็วางอีกอันหนึ่งไว้ตรงนี้มันอาจจะติด trap ใช่ไหมเริ่มมานะครับผมดันออกมาเลยรอยิง warp กลับครับผมฝั่งบุกอืมไม่มีอะไรให้น่ากลัวขนาดนั้นนะครับคนลองไปคิดเล่นเอาได้เลยทุกคนอาจจะวางไว้ตรงนี้แล้วก็วาง trap ให้เพื่อนวาง trap ไว้ตรงนี้ทำไมเพราะตัวหลังอาจจะมาเรามาเล่นตรงนี้ก็จริงเล่นรอ lurk นะครับเราตอนนี้อาจจะเล่น lurk ดันมาเลยแล้วก็วาง warp ไว้แถวนี้นะครับแบบมายึด Hookah นะครับผม lurk ให้เพื่อนเข้ามาตัดได้ site B เพื่อ rotate มาหรือจะเป็นในกรณีที่แบบว่าดักตรงนี้ถ้าทีมเขาชอบดันมากๆนะครับผมหาสักราวหนึ่งหาจังหวะเล่นดักตรงนี้หรือดัก long ได้เหมือนกันครับตัด warp กลับหรือในบางตาที่ผมทำก็เริ่มเกมมาจะสามารถวางตรงนี้ได้อ่าฮะมันจะมี barrier อยู่เนาะวางได้อยู่นะครับดันมาและ warp สามารถมาเล่นแถวนี้ได้หรือ safe เอา safe ก็วางตรงนี้ครับเผื่อบาง timing ที่แบบว่าเราเดินผ่านไกลตรงนี้แต่เราสามารถยังมาเล่นตรงนี้ได้อยู่ต้องอันนี้ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับวางเล่นไว้ตรงนี้ แบบนี้ก็ได้ครับผมในฝั่งบุกผมผมอาจจะไม่ได้อธิบายข้อดีข้อเสียกับการใช้ warp แล้วก็อาจจะไปใช้ต่อเนื่องแบบในฝั่งรับนะครับเพราะว่ามันมันไม่ค่อยมีอะไรดีเท่ากับฝั่งรับนะครับโอเคครับมาต่อด่าน Haven กันนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะบอกก่อนนะครับถ้ามีเสียงรบกวนยังไงต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับแล้วก็ถ้าคลิปในตอนที่สอนมันยืดเยื้อก็ต้องขอโทษเหมือนกันเพราะว่าผมคิดว่าเกี่ยวกับคลิปแบบนี้ถ้ามันจะมีประโยชน์ได้เราต้องเราต้องอธิบายเรื่อง trap แล้วก็วาง warp ว่ามันจะมีประโยชน์ยังไงสามารถใช้ได้ต่อเนื่องยังไงและมันทำอะไรได้บ้างนะครับเพราะว่าถ้าผมไม่บอกอะไรเลยก็แค่วาง warp ไปทุกคนก็คิดได้อยู่แล้วอะถูกไหมโอเคบางตานะครับผมผมก็จะวาง warp ไว้ตรงนี้และวาง trap ไว้ตรงนี้นะครับแล้วผมก็จะ มาเล่นตรงนี้เมื่อเริ่มเกมก็เดินเลยเดินลงมาเดินลงมาได้ถึงตรงนี้นะครับหรือเราอาจจะวางก่อนหน้านั้นตรงนี้เมื่อรีบเล่น ปึ๊บ warp กลับอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้หรือเอาไว้เล่นๆแบบว่าดันออกมาก่อนแล้วก็รอ A ไม่มีคนมาเลยเราก็ warp เพราะว่าถ้า A ไม่มามันก็อาจจะมา B C กระลาดพอดีเรามาช่วยเร็วมากนะครับเติมได้เร็วมากและแถบป้องกันในตอนที่เขาจะเข้าใส่ได้ด้วยเรา warp กลับมาโอเคไม่โดนเล็กอย่างหนึ่งนะครับผมแถบวางไว้ตรงนี้อันนี้ค่อนข้างที่จะเล่นกันบ่อยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเล็กอันหนึ่งในโซนนี้คือได้หมดเลยครับเช่นเรานั้นแพ้ก็อาจจะเป็นจัดตรงนี้ก็เผื่อมีคนเข้ามาก็รอยิงได้ครับให้เพื่อนเล่น B คนหนึ่งนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ให้เพื่อนยิงโดนยิง recon ให้ให้เพื่อน bait ให้นะครับโอเคประมาณนี้และในตรง site A ก็จะมีวิธีเล่นเหมือนกันอ่าวางไว้ตรงนี้อาจจะมาวางไว้เอ่อแถวนี้ก็ได้นี่ครับผมให้เพื่อนเล่น B ให้ก่อนเราเล่น A คนเดียวเลยตามสถานการณ์เกมบางครั้งครับอาจจะเล่นเอาอย่างนี้ก็ได้นะแล้วก็รอไม่มีเสียงเลยแบบเงียบมากจริงๆอ่ะแล้วเพื่อนแจ้งมาประมาณ สองถึงสาม ตัวอาจจะ C หรือที่นู่นก็ช่างแอบเราก็ใช้เลยนะตอนนี้ปักตรงนี้นะครับมันจะกันได้หมดเลยแล้วเราก็ปล่อย site A เลยรอ retake พร้อมเพื่อนก็ได้ถ้าแบบว่าที่นี่มันเยอะอาจจะไม่ช่วยเพื่อนนะครับมาเล่นโอเคสรุปมันกลับก็ retake ห้าคนพร้อมกันครับผมถามว่า ที พี ออกมาแทนที่จะอยู่ต่อเพราะว่าเขาอาจจะ fake ที พี ออกมาทำไมเผื่อถ้าเขาเข้าจริงๆเราก็จะได้เปรียบมากกว่าการที่เราโฮอยู่ตรงนั้นใช่ครับแล้วก็ที่สามารถเล่นได้อีกก็จะมีวาง trap ไว้ตรงนี้แล้วเริ่มนะครับผมก็ดันออกมาเลย hold mid เลย hold ยาว trap จะวางไว้เอ่อ site A ก็ได้หรือกระลาดก็ได้นะครับวางไว้สักที่หนึ่งแล้วให้คนเล่นอีกสักที่หนึ่งนะครับ trap อาจจะวางไว้ตรงนี้ในบางตาถ้าไม่ได้ใช้วางไว้เพื่ออะไรเพื่อว่าล่อให้เขายิงก่อนครับแล้วก็ล็อกตรงนี้ไว้เลยตรงนี้เห็นตรงนี้จะยิงก่อนแต่ในบางครั้งถ้าเราทำแบบนี้บ่อยๆเขายิงเมื่อเขายิงปุ๊บแล้วเรา peek เอาเขาแล้วเราและอีกราวหนึ่งเราทำอีกเขาก็จะไม่ยิง trap เราแล้วเขาจะใช้จังหวะในการเล่นนะครับแต่ว่าโอเครอเลยตรงนี้มีคนเล่นแน่นอนเขาก็จะเอาอ่าเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าให้ใช้อ่าใช้ราวเดียวได้ก็โอเคครับแค่ราวเดียวเราสามารถทำได้ก็ถือว่าดีแล้วส่วนในราวบุกนะครับผมที่ผมจะเล่นก็จะมี barrier จะมีตรงนี้เนาะเริ่มมาวางไว้เลยแล้วก็วางไว้ตรงนี้แล้วก็อาจจะมาเล่นที่ C ครับทำไมวางไม่ได้โอเคจะมาเล่นที่ C ถ้าเขาดันแต่ first เราไม่ควรที่ที่จะเล่นอย่างนี้นะอันนี้ค่อยใช้แก้เกมครับถ้าเขาชอบดันแต่ราวแรกที่ผมใช้ก็คือเริ่มต้นมาก็วางเลยแล้วก็รอเขาชอบดันครับค่อนข้างจะได้บ่อย trap วางไว้เพราะว่าเราอาจจะพลาดสายตาจากการที่คนดัน mid มาเพราะเราไม่สามารถที่จะเล่นอย่างนี้ได้นะเอาต้องเอาปลอดภัยก่อนครับผมหรือไม่มีคนดันมาจริงๆก็ไหลเลยไหลมาปุ๊บสามารถวางตรงนี้ได้เล่นรอคน rotate มีบ่อยครับหรืออาจจะวาง safe กว่านี้ก็ได้เช่นกันเพื่อที่ถ้ามีคนออกมากระลาดจะได้ไม่ไอ้นี่เราอีกแบบหนึ่งก็อาจจะวาง trap ไว้ trap วางไว้อาจจะเป็นตรงนี้แล้วกันครับกันเขาดันมานะเพราะมันจะมองค่อนข้างค่อนข้างยากอยู่นะครับในบริเวณตรงนี้เนี่ยเมื่อดันมามันจะไม่ค่อยสังเกตได้หมดเลยครับและ warp แล้วก็วางไว้เพื่อ lurk mid เช่นเดิม warp กลับ อย่างนี้ก็ได้ครับ หรือจะเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อมาช่วยเพื่อนเร็ว เราก็วางไว้ตรงนี้เลย แต่นี้ค่อนข้างที่จะอันตรายนะ เพราะเราอาจจะเข้ากระดาษใช่ไหมตรงนี้ก็อาจจะไปอะไรเงี้ยครับอืออาจจะพลาดกัน ตรงนี้จะเล่นได้ไกลมากแบบโอ้โห มากๆพอสมควรเลยนะครับ เล่นได้หมดเลยแถวนี้แต่ผมแนะนำก็จะเป็นตรงนี้ครับ ดักรอ เพราะว่าเวลาถ้าเขา retake สี่มันจะต้องมีคนมาเล่นตรงนี้อยู่แล้ว เขาจะไม่ไปเล่นตรงนู้นหมดนะครับ ก็จะได้ฟรี warp กลับมา อาจจะเล่น post plant ก็ได้เหมือนกัน warp มาช่วยทันพอดีนะครับ ค่อนข้างโอเคเลย ในส่วนของ site B ถ้าเราตัดสินใจจะรัดกันนะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะอันตรายอยู่ trap อาจจะวางเหมือนเดิมก็ได้ครับผม plant เสร็จเราเล่นตัด warp กลับมา plant เปิดไว้เล่นได้ต่อ หรือจะ warp กลับมาดูหลังให้เพื่อนตรงนี้ก็ได้ครับ หรือไม่บางในในบางจังหวะถ้าเขาดันมา มีทั้งเรายิงได้แล้วยิงพลาดก็ warp แล้วก็ค่อยมาเล่น อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันครับผม แต่ที่อันตรายก็คือถ้าเขาดันมาอ่าฮะถ้าเขาดันมาตรงนี้ ถ้าจะวาง trap ตรงนี้ไว้ ก็มันก็ได้อยู่ แต่มันจะชอบมีพวกแบบชอบเล่นโฮแบบนี้สิ แล้วเขาก็ค่อยเล่น เขาอาจจะเห็น trap แล้วก็รอ ในบางครั้งครับ โอกาสแบบนี้มันเกิดน้อย ผมแค่พูดแนะนำไว้เผื่อมัน มันก็ยังมีโอกาสเกิด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันก็ยังมีโอกาสเกิดครับผม โอเค ก็ยังเคยเจออยู่เหมือนกันนะ <laughs> เคยเจออยู่ครับ โอเค ผมขอแนะนำเท่านี้ละกัน เพราะว่า map อื่นๆนะผมคิดว่ามันแบบค่อนข้างใหญ่ถูกไหม แล้วก็มันมันไม่ค่อยมีอะไรที่จะแนะนำให้ได้ขนาดนั้นด้วย ผมผมคิดว่าแนะนำไปเท่านี้ทุกคนสามารถเอาไปเล่นกับ map อื่นได้ คิดเองได้แบบว่าเยอะแล้ว แนะนำนะครับให้สลับเล่นบ่อยๆ ไม่ต้องเล่นแบบเดิมครับ มันจะดีมากๆ แต่ส่วนมากก็จะติดเป็นนิสัยเล่นแบบเดิม ผมก็ผมก็ติดอยู่เหมือนกันนะครับว่าบางครั้งมันเล่นได้รัวๆก็เล่นแบบเดิมไปก็ไม่ไม่ได้เสียหายเลยถ้าเล่นเราเล่นไม่ค่อยได้ก็แนะนำสลับสลับเล่นไปสลับวาง trap อ่าเช่นจุดที่ผมบอกเริ่มต้นตรงนี้กับตรงนี้ใช่ไหมตาแรกวางตรงนี้ดีเลย เพราะอะไร เพราะเพราะว่ามันมุมลึกครับผม แล้วในการที่เขาจะมาเอาเราเนี่ย เนี่ย โอ้โห ดูดิ ทุกคนคิดดูดิ ถ้า peek ก็อย่างเงี้ยก็จะยิงได้ แต่ก็มันความจริงมันยิงได้ตั้งแต่ตรงนี้เลยอ่ะฮะ มันความจริงมันยิงได้หมดครับหรือจะ peek นิดเดียวแล้วยิง แต่มันก็ยังดีกว่าไม่มีอะไร แต่ในราวแบบนี้ แต่ในวิธีการที่จะทำอย่างนี้คือเขาจะต้องโดนมาแล้วประมาณหนึ่งถึงสองรอบแล้วเขาก็จะมาแก้อะไรอย่างนี้นะครับจู่ๆเราแรกมาเขาไม่ทำอย่างนี้หรอกเขาจะโฟกัสก่อนอยู่แล้วเสร็จปั๊บเราโดนแบบนี้โดนเขายิงมาอย่างนี้ปุ๊บเรา warp ทันเพราะว่ามี trap ตรงนี้ถูกไหมนี่แหละข้อดีของมันเพราะมันเป็นมุมลึกและบางครั้งเราจะแก้เขาเราก็วางไว้ตรงนี้ครับเพราะว่าเดินมาปุ๊บเราเมื่อกี้ซ้ายเอ้าได้ยินเสียงขวาเฉยเลยปุ๊บเออหันมาเพื่อนเราบางคนอาจจะมีใครมาเล่นโฮ site B ซ้ายขวาพี่ครับมันมันมันจะเกิดอ่า timing บาง timing ที่ทุกคนอาจจะเคยเจอแย่ๆนะครับนั่นแหละการเล่นสลับเปลี่ยนจะทำให้เกิด timing แย่ทั้งทีมเราและทีมเขาสุ่มๆดวงกันไป ดีกว่าเล่นตายตัวแล้วรู้ว่ามันคืออะไรแบบว่าเราเล่นแบบตายตัวแบบไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยแล้วไอ้นั่นรู้อยู่แล้วว่าการที่เราเล่นตายตัวมันจะเกิดแบบนี้บ่อยครั้งเช่นทั้งทั้งสิบสามเราระวางตรงเนี้ยไอ้คำว่าตายตัวของผมก็คือเดินมา จบไปละ อืม ทีนี้เสียวแล้วดีว่ามันจะ hold mid หรือมันจะอะไรไหม แต่การที่ไม่เล่นตายตัว วางสลับขวา เออ อาจจะเกิด timing หรือให้คนมาโฮไม่ต้องวาง trap ตรงนี้แล้ว เพราะมันยิงแก้ถูกไหม แล้วก็มาวางตรงนี้ หรือมาวางตรงนี้ หรือมาวางตรงนี้ครับผม สักที่หนึ่งใน site A หรือมาวาง garage อือฮึมันจะได้ไม่มาแก้ทุกรอบ แล้วมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรแบบนี้ครับ ใช่ใช่ มันต้องมีการเปลี่ยนแปลง timing มันจะได้ไม่เหมือนเดิม มันจะได้ไม่ตายตัว มันจะได้ไม่แบบเคลียร์จบไปแล้วนะ ทุกรอบเรานี้มา เอ้ยไม่เจอว่ะ แต่เพื่อนเรายืนอยู่ตรงเนี้ย เพื่อนเราได้แทนอย่างเงี้ย อือฮึอ่าถ้ามันยาวไปยังไงขอโทษด้วยนะครับผม ผมพยายามที่จะแบบเออให้ทุกคนรู้ว่าสิ่งที่ผมจะสื่อเนี่ยมันคืออะไร โอเค ยังไงสำหรับวันนี้ก็จบไปเท่านี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับผม ผมสตรีมทุกวันใน โอ้ทุกวันอีกแล้ว ก็แทบทุกวันเหมือนเหมือนกัน อ่า ผมสตรีมทุกวันใน Twitch ที วี นะครับผม ช่อง M R U E M M สาม R U E M underscore Z นะครับ M M M R U E M ได้หมดเลยโอเคยังไงวันนี้ผมไปแล้ว บ๊ายบายครับผม